ก็คือกระทรวงการคลังค่ะเขาได้มีการผุดนโยบายนะคะรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยออมเงินกันมากยิ่งขึ้น โดยได้มีการมอบหมายนะคะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาส่งเสริม ให้ความรู้แล้วก็พัฒนาทักษะนะคะการบริหารจัดการเงินให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ นางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรี รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ กระทรวงการคลังค่ะได้มีนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาหนี้สิน ควบคู่ไปกับการที่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถจะวางแผนการออมและการใช้เงินนะคะได้ โดยท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้หลายหน่วยงานค่ะ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน ได้ร่วมกันในการที่จะส่งเสริมความรู้ และพัฒนาทักษะการบริหารจัดการเงินให้กับประชาชน หรือว่าได้มีการจัดการให้มีระบบเงินชุมชน เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยต่อไป อย่างเช่นการพัฒนาทักษะการบริหารจัดการเงิน และการให้ความรู้ทางการเงิน ผู้กู้กยศต้องผ่านการอบรม ในเรื่องของการบริหารจัดการหนี้ เพิ่มบุคลากรที่จะสามารถให้คำแนะนำในเรื่องของการแก้หนี้ การไกล่เกลี่ยหนี้ การส่งเสริมวินัยการออม การบริการอีกด้วยค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะทำให้เกิดประโยชน์มากมายนะครับหากว่าการแก้หนี้ทั้งระบบนะครับสำฤทธิ์ผลตามแผนงานของรัฐบาลนะครับก็คือว่าจะสามารถเนี่ยดึงเม็ดเงินกำลังซื้อเนี่ยกลับคืนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างน้อยนะครับห้าแสนล้านบาท
ค่ะ
แล้วก็จะสามารถฟื้นคืนศักยภาพการผลิตภาคประชาชนให้กลับคืนมาได้ เพิ่มขึ้นอย่างน้อยนะครับห้าล้านคน โดยคุณรัฐเกล้านะครับก็ยังระบุว่าตามที่รัฐบาลเนี่ยได้ประกาศเดินหน้าแก้หนี้ทั้งระบบให้กับประชาชนไปแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้ออกมาตรการต่างๆเพื่อรองรับการแก้ไขปัญหาทั้งหมดนี้นะครับในระบบ แล้วก็หนี้นอกระบบเนี่ยแต่การแก้หนี้เพียงอย่างเดียวเนี่ยคงไม่สามารถทำให้ประชาชนเนี่ยลืมตาอ้าปากได้
ค่ะ
จึงต้องมีการอาศัยการสร้างวินัยการออม
อืม
อ่าแล้วก็การจัดการทางการเงินที่ถูกต้อง รวมไปถึงการสนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบให้ได้มากที่สุด โดยจะมีการลงพื้นที่แบบเชิงรุกนะครับแล้วก็เข้าถึงประชาชนให้ได้มากที่สุดนายกรัฐมนตรีนะครับก็ยังให้ความสัมพันธ์กับการแก้ไขหนี้สินทั้งในและก็นอกระบบ โดยได้เน้นย้ำแนวทางในการสร้างความรู้ทางการเงิน การส่งเสริมการออม ทั้งนี้นะครับก็เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้ให้สำเร็จ เกิดความยั่งยืนโดยอยากให้ประชาชนนะครับหมดหนี้ แล้วก็ยังอยากเห็นคนไทยเนี่ยมีเงินเหลือใช้เหลือเก็บอีกด้วยครับ